2,000 บาทใน 1 เดือน ห้ามกินไก่ ห้ามกินไข่ ห้ามกินอาหารทะเล ต้องรอดให้ได้ วันนี้ก็ออกเดินทางไปหาซื้อวัตถุดิบมาประกอบเมนูอาหาร ก็ได้เป็นพริกแดงมานะคะ 5 บาท แล้วก็เอากระเทียมที่ซื้อถุงละ 5 บาทคราวที่แล้วเนี่ยมาใช้ ซึ่งมันยังเหลืออีกเยอะมาก วันนี้เนี่ยจะทำเมนูตับผัดพริกเกลือ ที่จริงในคอมเมนต์มีคนแนะนำเมนูมาหลายเมนูเลยนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกทำได้แค่เมนูที่งบประมาณมันถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้งบเหลือน้อยมาก วันนี้เราผัดน้ำเปล่านะคะ พอผัดไปสักพักเนี่ยเราก็จะเอาตับใส่ลงไป อ้าว เอาไปลวกก่อนค่ะ เพราะว่ามีคนแนะนำว่าถ้าลวกก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งนะคะ พอลวกเสร็จก็เอาไปใส่เลย ด้วยความที่เป็นผัดน้ำอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่น้ำมันก็ใส่น้ำไปเลยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสเป็นซอสน้ำมันหอย เกลือ แล้วก็ใส่เป็นชูรสเผลอใส่เยอะมาก แล้วก็โรยต้นหอมผักชีที่เราซื้อไว้ลงไป อันนี้ก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่มนะคะ นี่หน้าตาน่ากินมากเลย กินไปดูการ์ตูนไป อร่อยเลย พอมื้อเย็นนะคะ เราก็มาอุ่นเมนูเดิม แต่ว่าเพิ่มอรรถรสด้วยการใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ อยากบอกว่าอร่อยมาก ในคลิปอาจจะดูเหมือนแข็งๆนะคะ แต่จริงๆมันไม่ได้แข็งเลยนะ คือรู้สึกว่าการที่เอาไปลวกก่อนเนี่ย มันช่วยให้ไม่แข็งแล้วก็ไม่ฝืดคอนะคะ พอลองให้แฟนชิมแฟนก็บอกว่าชอบ อร่อย ดีใจมาก สรุปวันนี้นะคะ ใช้เงินไป 5 บาท รวม 1,992.15 บาท